เราอะอยากอวดอย่างที่บอกค่ะอยากโชว์ไงว่าของเรามันดีมันไม่มีสารปนเปื้อนใดๆทั้งสิ้นมันไม่มีสารลดความอ้วนมันไม่มีสารหนูมันไม่มีสารสเตียรอยด์มันไม่มีอะไรอันตราย พี่น้องทั่วโลกจะได้อุ่นใจและปลอดภัยครูเคยเอาไปโชว์แล้วนะแล้วแบบว่าเอ้ยมีคนบอกมาว่าเอ้ยเอกสารที่มีแบบนี้เขาไม่ให้โชว์อะไรแบบเนี้ยเราเอามาพูดได้เราเอามาประกาศหน้าเฟซได้แต่ไม่สามารถโชว์เอกสารได้เท่านั้นนะคะครูผลิตสินค้าทุกตัว ศึกษามาก่อนแล้วว่าคุณจะกินได้ตลอดไหมคุณจะใช้ได้ตลอดไหมอะไรที่กินแล้วมันจะทำให้ตับไตไส้พุงคุณเสียหายอะไรที่กินแล้วไม่ต้องรอให้ครูกิน เจ็ดแปด ปีถึงขนาดนี้นะคะเพราะครูกินตั้งแต่ต้มกินทุกวันนี้ใช้แบบซองชงนะคะ คงจะต้องเห็นเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างแต่สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่ครูค่ะได้รับเอฟเฟกต์หรือกระทุ้งทุกวันก็คือสวยขึ้น นะคะอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆมันตอแหลไม่ได้และปฏิเสธไม่ได้จริงๆคาตาสุดๆก็คือก็ไม่รู้อะศัลยกรรมก็ไม่ศัลยกรรมไปทำอะไรก็ไม่ทำ ก็ไม่รู้อะค่ะกินอาหารเสริมก็ไม่กินก่อนที่เราจะผลิตหนึ่งเราต้องรู้ว่าโรงงานนั้นได้มาตรฐานอะไรบ้างโรงงานนั้นได้มาตรฐานส่งออกไหมได้มาตรฐาน เขากำหนดไหมนะคะเราผลิตชาตั้งแต่ครั้งแรกซองชาครัวคิดเอง สมมุติเรากินชาทุกวันนะคะเราต้องรู้ก่อนเนาะว่าไอ้ที่เรากินทุกวันที่มันแช่อยู่ในน้ำเนี่ยมันสามารถกินได้ทุกวันไหม มันจะมีผลอะไรไหมพอเราจะเอาชาต้มอ่ะมาใส่เป็นซองชาในวันที่เราจะทำเราไปศึกษาก่อนเลยครูบอกคุณแล้วนะธุรกิจของครูมาจากการทำกินเองในบ้านไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นนักขายตรงนี้เลยเราจะกินตลอดชีวิตเราคิดอย่างเงี้ยลูกเราสามีเราพ่อแม่เราต้องกินกับเราตลอดชีวิตมันทำให้ครูค่ะเฟ้นหาทุกอย่างเลยซองชา เชือกชาจะไม่ทำมาจากเคมีจะไม่ทำมาจากเม็ดพลาสติกหรือเยื่อพลาสติกใดๆทั้งสิ้นอ่ะเสร็จแล้วก็ไปคุยนะคะว่าจะต้องสั่งมาจำนวนเยอะนะคะเป็นม้วนราคาสูงอ่ะโอเค เงินก็ไม่ค่อยมี แต่อย่าลืมเรานึกถึงชีวิตอะค่ะว่าเราต้องกินตลอดไปอะถ้าหากว่าครูอะค่ะ ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองแบบทำเพื่อแบบผลประโยชน์เท่านั้นหูยทำไมจะต้องลงทุนแพงวะขายก็ถูกมากเลยขายราคาหลักร้อยมึงไม่ได้ขายหลักพันนะพรมึงถึงจะต้องใช้เยื่อใบหม่อนหรือใช้เชือกที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนคุณฟังนะตั้งแต่ตอนนั้นนะคะโอ้ยคุณนี่ก็ได้หน้าเลยเห็นไหมคะเพราะเขาไปตรวจสอบที่โรงงานเลยเสร็จแล้วค่ะมันไม่ได้จบแค่นั้นเราค่ะยื่นขอเราต้องการได้ฮาลาล เราต้องการได้โอท็อปนะคะเราต้องการได้มาตรฐานทุกอย่างที่เป็นของไทยที่มันอยู่ในกล่องให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องถูกนำสินค้าเข้าตรวจใหญ่ละทุกรอบ ผลปรากฏว่าเราได้ฮาลาลและเราได้โอท็อป นั่นหมายความว่าการตรวจสอบนั้นผ่านหมดทุกอย่างที่สำคัญที่สุดเราถูกนำเอาเชือกและซองไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ค่ะของสัตว์ ว่าเจอเชื้อโรคไหมเจอเชื้ออะไรไหมแล้วเจอสัตว์อะไรไหมเจอพลาสติกไหมตรวจถึง ดี เอ็น เอ เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะแล้วสุดท้ายค่ะผลปรากฏว่าเราผ่านฉลุยแล้วเราผ่านติดอันดับต้นๆตอนนั้นนั่นคือปีแรกที่เขามาเอาของเราไปตรวจ นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะพอหลังจากที่เราได้ฮาลาลได้โอท็อปเรียบร้อยคุณไม่ต้องห่วงค่ะทีนี้ตรวจถี่มากค่ะเพราะ การได้ฮาลาลจะต้องถูกตรวจแล้วเปลี่ยนเลขปีละครั้งนะคะปีละครั้งนั่นหมายความว่าเราต้องถูกตรวจสอบแบบนี้ค่ะทุกปีแล้วคุณกลัวอะไรสินค้าเราผลิตครั้งหนึ่งอยู่ได้สามปีถึงแม้ว่ามันจะครบอายุแล้วมันก็ยังกินได้ค่ะที่เขาต้องมีอายุสามปีเพราะกฎหมายกำหนด เพื่อป้องกันนู่นนี่นั่นบางคนอาจป้องกันเชื้อราป้องกันอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ สินค้าของเราจึงได้มาตรฐานในเรื่องของ อย.ฮาลาล โอท็อป หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เขาไปตรวจอะค่ะเราผ่านทุกรอบ ยากมากกว่าจะได้โอท็อป รู้สึกว่าครูส่งโอท็อปกับฮาลาลในปีแรกอะค่ะประมาณปีครึ่งเกือบสองปีค่ะกว่าจะได้อะไม่ใช่เราไม่ผ่านนะคะแต่ตรวจละเอียดมากตรวจซ้ำตรวจซ้ำสุ่มตรวจทุกสามเดือนหกเดือนจนกว่าเขาจะมั่นใจนะคะเพราะเขาต้องดูล็อตใหม่ของเราเรื่อยๆนะคะเอ้ยไม่ใช่ผ่านล็อตนี้แล้วล็อตใหม่ไม่ใช่แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาเอาจนละเอียดเลย สุดท้ายเราก็ได้ทั้งเลขฮาลาลสุดท้ายเราก็ได้ทั้งโอท็อปสุดท้ายเราเอาสินค้าเราไปตรวจทุกที่ก็ผ่านหมดไม่มีเชื้อโรคไม่มีเชื้อราไม่มีสารหนูไม่มีสารปนเปื้อนใดๆทั้งสิ้นเราถึงได้คุณภาพอันนี้มาใช้